ไม่ต้องข้างหน้าไม่ต้องข้างหลังดูเลย
มาแล้ว
เอาไม้เข้าเลยไม้เอา
วันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับมหกรรมแจกพิซซ่าครั้งที่สอง ก็เรามีคอนเซปต์ว่ามินเนี่ยนปกป้องสถาบันนี้สิบวันเราจะแจกหนึ่งครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งที่แล้วแจกไปแล้วเท่าไหร่สี่สิบกระถาดครั้งนี้ก็ประมาณเก้าสิบกระถาด นะครับ คิดว่าครั้งต่อไปก็จะประมาณนี้แหละครับมันมาจากไหนอ่ะอ่ะคุณติ๊กบอกสิ
ก็ เก้าสิบ เคสวันนี้ที่มานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเพจข่าวสาธารณะทั่วไปก็จะเป็นเช่น ข่าวช่องวัน Workpoint Nation ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นต้นเรื่องเนี่ยจะมาจาก วันที่สามมิถุนายนนะคะ ที่เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินีอะค่ะ
เฉลิม
ทีนี้ก็จะมีพวกเกรียนคีย์บอร์ดเหมือนเดิมสามขีดเนาะ ก็จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิง
แมสอะแมส
อ่ะ จับจ้วง จับจ้วงล่วงละเมิดเหมือนเดิม ก็เลย มินเนี่ยนเนี่ยก็เคยบอกไปแล้วว่าอยู่ล้อมรอบตัวคุณแน่นอน จะเพจไหน โพสต์ไหน คอมเมนต์ไหนเนี่ย
ทำเก็บหมด
เราตามเก็บหมด เก็บหมดทุกเพจ ทุกคน อวตารก็เก็บแล้วก็ตามเจอด้วย อยู่ในนี้ด้วยค่ะ TikTok Twitter Instagram Facebook มีหมดนะคะ อย่าคิดว่าจะรอดนะคะ
ครับหลังจากที่เราทำงานกันอย่างหามรุ่งหามค่ำใช่ไหมก็มีภาคประชาชนที่เห็น มาช่วยเหลือเรากันหลายท่านนะครับวันนี้จะขอเปิดตัวผู้กองมินเนี่ยนนะครับ ผู้กองที่เป็นกำลังสำคัญของมินเนี่ยนปกป้องสถาบันเลยผู้กองปูเข้ม จะเป็นแม่ทัพใหญ่ของเราเลยนะครับนี่เอาเลย เอาเลยผู้กองทำไมถึงตัดสินใจมาร่วมกับมินเนี่ยนปกป้องสถาบัน
ครับครับครับ ก็อุดมการณ์เดียวกัน
อืม
ครับ
พูดไปเลย
ก็อยาก ช่วย
ช่วยพี่
ไม่อ่า ช่วยทีมงานจะได้ จะได้เป็นในทิศทางเดียวกัน นะไม่ไม่แยกตัวไปทำเองไม่ ไม่อะไร
ไม่โดดเดี่ยว
คือ
ไม่ไม่โดด
ค่ะ
คือใครมีแนวทางไหนก็ทำไป
เดี่ยว
ส่วนศชอก็มีแนวทางในเรื่องของใช้กฎหมายบังคับใช้นะครับกับผู้กระทำความผิด
อ่า
เราถนัดทางด้านนี้ ทางผู้กองปูเข็มก็สนใจในแนวทางของนิติรัฐใช้กฎหมายเล่นงานคนกระทำความผิดก็ถือว่าเรามารวมตัวกันนะครับ ก็มินเนี่ยนก็ทำด้านนี้ ส่วนสลิมขอใช้คำว่าสลิมนะเขาก็ใช้คำว่าสลิม สลิมด้านอื่นก็ใครถนัดด้านไหนก็ช่วยกันไปเป็นแม่น้ำร้อยสายนะครับ ที่จะมาช่วยกันครับ ปกป้องสถาบันครับ
ค่ะ
อืม
โอเคค่ะ ถ้างั้นเราก็ขออนุญาตไปดำเนินการตามกฎหมายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะรอนานเกินไป ขอบคุณมากนะคะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ครับ